ดีครับ ชาวพี่น้องช่าง PSI ทุกคนครับ วันนี้เราได้มาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่บ้าน อยู่หมู่บ้านนะครับ แถวศรีราชาครับลำเลียงขึ้นแล้วนะครับ ส่งถึงหน้างานพร้อมติดตั้งครับ อ่ะพี่
โทษพี่ชาติก่อนเดี๋ยวค้างไว้นานๆเดี๋ยวเองก็บอกเอาใหม่เอาใหม่อยู่แล้วนะ
<laughs> อ๋อยกแล้วครับเนี่ย
ผู้จัดการนะครับหมวกดำอยู่นู่น
<laughs>
อ้าวพอมารับ
ครับวางเลยพี่
ต้องเดินไปรับ
แถวศรีราชาบางพระนะครับ นี่นะครับรถ PSI นะครับ แล้วก็ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับชุดโซลาร์เซลล์ PSI นะครับ สามจุดสาม เค วัตต์นะครับ นี่ครับ บ้านหลังนี้ แฟนพันธุ์แท้ของ PSI เลยนะครับกระจานดาวเทียมของ PSI นะครับ บนหลังคานี้เข้าหลังครัวก่อนเลยครับ หลังครัวก็จะเจอ เครื่อง น้ำดื่มของ PSI นะครับ นี่ครับช่างใหญ่ ช่างใหญ่ ช่างนันนะครับ ช่างนัน นะครับ กับ control นะครับของ PSI แล้วก็ชุดอินเวอร์เตอร์ของ PSI นะครับ นี่ครับนายช่างใหญ่เหงื่อแตกพลั่กเลยครับ น้ำร้อนนะครับเหงื่อแตกเลยครับ นะครับอ่ะพอดีเรามาดูนี่เสร็จปุ๊บนะครับ ในบ้านเสร็จปุ๊บ ช่างมาตรฐาน PSI นะครับ นะครับไปปุ๊บ นะครับ PSI สาขาระยองนะครับ นำเสนอนะครับ แอร์ PSI นะครับชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เป็นไงครับสุดยอด นี่นายช่างก็ต่อกาวอยู่นะครับ
ช่างมาตรฐานงานดีแต่อย่าให้ฟรีทุกงานงานดีแต่อย่าให้ฟรีทุกงานรถผมกินน้ำมันจึงต้องการน้ำใจไม่ใช่ช่างปูนไม่ใช่ช่างปั้นไม่ใช่ช่างงานไม่ใช่ช่างไม้เป็นช่างมือทองช่างกล้องช่างจานช่างมาตรฐานของ PSI